สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนายภูลศิลป์มาดอนกลางนะครับตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนชำนาญการ สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแซงอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแซงมีพื้นที่ทั้งหมด 40.5 ตารางกิโลเมตร มีหมู่บ้านที่รับผิดชอบทั้งหมด 7 หมู่บ้าน ประชากรทั้งหมดประมาณ 5,275 คนนะครับ จากการที่ได้รับคุณปียาเข้ามาทำงานในองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแซงนะครับ ก็มีตำแหน่งหน้าที่รับผิดชอบเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ธุรการ มีหน้าที่รับลงทะเบียนผู้สูงอายุคนพิการและก็เด็กแรกเกิด รวมถึงเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ในการให้บริการพี่น้องประชาชนที่มาติดต่อราชการนะครับ คุณปียามีการพัฒนาในการสื่อสารและการให้ข้อมูลนะครับ แก่ประชาชนที่มาติดต่อราชการได้เป็นอย่างดีนะครับ รวมถึงด้านเอกสารต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายรวมถึงงานด้านการอบรม สามารถช่วยเจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างดีในการแบ่งเบาภาระในหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ได้อย่างดียิ่งนะครับการที่มีคุณปิยาเข้ามาทำงานในองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแซงนะครับ ก็ช่วยเพิ่มศักยภาพในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมีความรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับทำให้พี่น้องประชาชนที่มาติดต่อราชการได้รับการอำนวยความสะดวกและได้ข้อมูลที่รวดเร็วและก็ถูกต้องนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของคุณปียานะครับในอนาคตนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแซนะครับ ก็จะให้คุณปียาได้รับการอบรมในส่วนงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอบรมในเรื่องของเอกสารนะครับ การเข้าอบรมในส่วนที่องค์การบริหารส่วนตำบลจัดขึ้น หรือว่าหน่วยงานภายนอกนะครับ เพื่อเพิ่มศักยภาพให้การทำงานได้มีความรู้ความเข้าใจได้มีความมั่นใจในทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแซงต้องขอขอบคุณนะครับ บริษัทกรีนออดิตจำกัด ที่ให้โอกาสคุณปียาเข้ามาทำงานกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแซงมาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนาองค์การพัฒนาตำบลรวมถึงการให้โอกาสในการทำงานเพิ่มรายได้ สามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้นะครับทำให้คุณปียานะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สามารถใช้ชีวิตร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแซงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบริษัทกรีนออดิตจำกัด จะยังคงให้การสนับสนุนและให้โอกาสให้คุณปิยาทำงานในปีงบประมาณ 2568 ต่อไปขอกราบขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปิยาดาวไทยสงฆ์อายุ 57 ปี บริษัทกลินออติกจำกัด เป็นผู้จ้าง อายุงาน 6 ปีแล้วค่ะ
หน้าที่ที่รับผิดชอบ ตอนเช้าพอมาถึงที่ทำงาน เราก็จะทำความสะอาดห้องน้ำผู้พิการผู้สูงอายุ และสวนออกกำลังกายผู้พิการผู้สูงอายุ หลังจากเสร็จเราก็จะไปรับเอกสาร เด็กแรกเกิด ผู้พิการผู้สูงอายุ ภูมิใจมากค่ะ ที่เราได้มีโอกาสในวันนี้ เราสามารถให้คำแนะนำกับผู้มาใช้บริการได้เป็นอย่างดีค่ะ เราได้เข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉันด้วยค่ะ เราสามารถควบคุมอาหารตัวเองได้เป็นอย่างดี เช่น ไม่กินหวาน มัน เค็ม อารมณ์การทำงานของเราก็ดีด้วยค่ะ การออมเราจะออมเงินเดือนละ 1,000 บาท จากเงินเดือนที่เราได้รับ เราได้ถอนเงินออกมาซื้อวัวแม่พันธุ์จำนวน2ตัว ตอนนี้เรามีวัวทั้งหมด8ตัวแล้วค่ะ การช่วยเหลือสังคม เราก็จะช่วยเหลือสังคมตลอด หรือถ้าทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแซงก็มีกิจกรรม เราก็จะเข้าร่วม หรือตามชุมชน เราก็จะช่วยเท่าที่เราช่วยได้ค่ะ เป้าหมายการทำงานในอนาคต คือตั้งใจไว้ว่าถ้าวันไหนทางบริษัทเลิกจ้าง เราก็จะเลี้ยงวัวเพื่อขายลูกวัว ตอนนี้กำลังขยายพันธุ์อยู่ค่ะ ขอขอบคุณทางบริษัทที่ให้โอกาสคนพิการอย่างเรา ทำให้คนพิการอย่างเรามีโอกาสหลายๆอย่างในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ